เพื่อนๆรู้ไหมว่าเรื่องของกรรมเนี่ยจริงๆมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะถ้าเราได้ข้อมูลที่เป็นความจริงจากพุทธะจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยเราเข้าใจว่ากรรมเนี่ยกรรมของเราเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยขึ้นอยู่กับคนอื่น แต่จริงๆแล้วเนี่ยกรรมมันก็คือแปลว่าการกระทำการกระทำก็คือทาง ความคิดคำพูดแล้วก็การกระทำของเรานั่นแหละก็คืออะไรมันอยู่ที่ตัวเรามันไม่ใช่อยู่ที่ ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ถ้ำศักดิ์สิทธิ์แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดายักษ์ผีนางตะเคียนนู่นนี่ ไม่ใช่เลยไม่ใช่วัตถุมงคลอะไรที่เราคิดว่ามันจะดลบันดาลให้เราได้ จะมีใครล่ะที่จะทำให้เราเนี่ยมีความคิดอย่างนั้นอย่างนี้มันก็คือตัวเราเองนั่นแหละที่เป็นคนตัดสินใจที่เป็นคนคิดอย่างเงี้ยฉันจะเอาความคิดอย่างเงี้ยฉันจะเชื่ออย่างเงี้ยฉันจะพูดอย่างเงี้ยฉันจะทำอย่างเงี้ยมันก็คือฉันฉันฉันทั้งนั้นเลยเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราเนี่ยฉันเป็นคนกำหนดไม่ใช่สิ่งภายนอกของเราเลยเพื่อนๆถ้าเราเปิดใจเรามารับรู้คำสอนพุทธะ 2,600 ปีที่เป็นของแท้จริงๆเนี่ย พุทธะท่านบอกว่ามันคืออย่างนี้ เมื่อเรารู้แล้วว่าเป็นอย่างนี้เราก็ต้องมาศึกษาแล้วจะทำยังไงฉันต้องคิดยังไงฉันต้องพูดยังไงฉันต้องทำยังไงชีวิตฉันถึงจะดี แน่นอนพุทธะเนี่ยไม่ได้บอกอย่างนี้อย่างเดียวพุทธะมีบอกวิธีการว่าคิดยังไงพูดยังไงทำยังไงถึงจะมีความ